ทิวทัศน์ริมฝั่งโขง เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำมวลงามหลาย ภูเขาหินปูนทางฝั่งลาว มองเห็นชัดเจนที่ฝั่งไทย มาเด้อ มาสัมผัสด้วยใจ เป็นตาอ่อนซ่อนหลาย นครพนม แผ่นดินที่มีหลายชนเผ่ารวมกันเข้าเป็นไทนครแหล่งธรรมะธรรมชาติน่าสะออน เป็นกลุ่มเป็นก้อนย้อนมีวัฒนธรรม แปดชนเผ่าเฮือนเย้าในถิ่นเวียดนามและจีนมารวมแป้งเมืองงามแต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จำ
แต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จำ
น่าฮักงดงามในความเป็นกันเอง เผ่าผู้ไทยละเรื่องชื่อมานานเผ่าไทยย่ออ่อนหวานและเอาใจเก่งมวนบ่เศร้าคือเผ่าอีสานคลื่นเคลง ไทยแสกใจนักเลงเพิ่นเต้นสากคักหลายเผ่าไทยโซละจริงใจอบอุ่นไทยกะเลิงใจบุญวิถีชีวิตเรียบง่ายเผ่าไทยข่าวเพิ่นแข่งขันจริงใจ
ปกติเพิ่นขายโลเท่าไหร่ครับ
ปกติเห็นเพิ่นก็ส่งส่งร้านค้ากับโลห้าสิบกัน
อ๋อ
ปกติ
เป็นตะกินเนาะพูดถึงเนาะ มันปลูกแบบธรรมชาติดีนะ
ครับ
เนาะอยู่กับธรรมชาติก็มีความสุขเนาะ
เอาเก็บใบมันออกน้ำสมบูรณ์มัน บ้งมันหลาย มันใบมันลูกๆแล้วมันมันกิน
พวกมันมากินใบเป็นบ่ครับ
กินหน่วยไหมนะครับ
กินหน่วยพร้อม
แม่นเจาะฟักเจาะไอ้
โอ้
นี่มันสิกัดช่วงนี้กัดชั่วดอกมัน
กระซอยดอก
นี่มันนี่มันกัดแล้วนี่
อ๋ออันนี้นอนกิน
แม่นครับนอนกินนี่กัดแล้วเสียหายแล้วนี่ แม่นเมื่อแล้วไม่ได้เพิ่นเลยนี่
<laughs> กัดมากัดขวัญมันเนาะ
กัดขวน
ก็สลาดเด้อนอนแล้วเลย
ใกล้ป่ามันก็โพดเพิ่นนะมัน นอนร้าย บ้งนะ
นี่อันนี้ก็หลาย ได้กองหนึ่งเลยเนาะ
ครับ มันเพิ่งออกเพิ่งเก็บ